望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？
คลุกให้เข้ากันเด้อบัดทีนี้
我怕有点刻意，但我其实一直好想说，我着期待有你和我会多精彩。
เครื่องอบเกาหลีเก็บพริกยามมื้อเช้านี่ล่ะค่อย เราบอกมิวอยู่ว่าเราสิมาเก็บพริก เก็บซอยเราก่อน
每天每分每一秒，
อยู่บ้านนอกเกาหลีอากาศดีมากนะคะมาเก็บพริกกันนะคะ
如果你遇到烦恼，
เก็บยามมื้อเช้า
请不用太在意，我在这陪着你。
มุมุดปลา
最喜欢你的姿态，爱你就自由自在，我存在的意义，只希望能陪着你。想知道你的心情，亲爱的，你听见我了吗？其实好想念你，但我也害怕你的回答。我真的希望你
มุดปลาพริกพี่น้อง
가위 고 따라
能够靠住我，
คาวี
저 가위 거。
如果你愿意，请说出口。
저 짜。
爱，每天每分每一秒，
กลับบ้านก็เตรียมกับพงกับข้าวไว้จ้ะพี่น้อง
如果你遇到烦恼，请不用太在意，
แม่ย่ามิวแล้วก็ ขับ
我在这陪着你。
ขับรถผู้เฒ่ามาเหมือนมิวจะพาไปเบิ่ง
最喜欢
มิวกับปั่นจักรยานมาดีมากเลยพริกมาแล้วนะคะก็มาอบจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
你的姿。
ใส่เครื่องอบนะคะ อบแบบนี้เลยนะคะ หรือเอาไปตากแดดไปผึ่งแดดก็ได้นะคะนี่ ถ้าอบแล้วมันก็จะเป็นพริกแบบนี้นะคะพริกแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปป่นนะคะ เป็นพริกป่นเกาหลีนะคะ แบบนี้เลยจ้ะ เครื่องอบเกาหลีอบเสร็จแล้ว พอมันแห้งแล้วก็เอาไปทำเป็น พริกป่นเกาหลีก็เป็นประมาณนี้นะคะพริกป่นเกาหลี ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่บ่บ่เผ็ดปานใดจ้ะพี่น้อง พอไปตากแห้งแล้วเขาเอาไปบดนะคะ เป็นพริกป่นเกาหลีนะคะ ทำเครื่องเคียงพันชันเกาหลีนะคะนี่ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ผักกาดหินเกาหลีนะคะ ดูนะคะ ผักกาดหินเกาหลีนะคะ เหมือนบ้านเราเลยนะคะ เหมือนกลิ่นออกแบบกลิ่นจะแรงๆเหมือนบ้านเรานะคะ เอาไปกินกับป่นได้นะคะ ใส่ลงไปจ้าน้ำมันงา คลุกให้เข้ากันเด้อบัดทีนี้ ยำผัก ยำผักเกาหลีนะคะ พอปรุงแล้วเรียบร้อยมาซิมกันนะคะ รสชาติ อันนี้ผักกาดหินเกาหลีอะ เขาเจ้าแบบบ้านเขาเจ้าใช้เครื่องเคียงแบบนี้จ้ะ ยำนะคะยำ จะมีความหอมของน้ำมันงา อร่อยนะคะ อร่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ